ในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ถูกพรรคประชาธิปัตย์นั้นออกมาต่อต้านขัดขวางมาโดยตลอดนะคะ ทั้งเรื่องของร่างพรบปรองดอง ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ และล่าสุดก็คือโครงการสำรวจอากาศของนาซาทำให้วันนี้ รัฐบาลต้องเดินหน้าอย่างระมัดระวังค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตกหลุมพรางของฝ่ายตรงกันข้าม ติดตามประเด็นนี้ในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้จากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน เรื่อง เช็คอนาคตเกมถอยของเพื่อไทยจากนาซาถึงแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเข้าเกียร์ถอย ถอยแล้วถอยอีก เริ่มมีเสียงทักถามว่าการล่าถอยเหล่านี้จะไปยุติณจุดใด และพลังกดดันให้ต้องล่าถอยมาจากฝ่ายค้านในสภาเท่านั้นหรือ ในรอบ2 เดือนที่ผ่านมาปฏิบัติการถอยของรัฐบาลนายกปูมี3เรื่องใหญ่ๆ ตั้งแต่กรณี1ร่างพรบปรองดอง 2 ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 และ 3 ล่าสุดได้แก่การอนุมัติให้องค์การนาซาของสหรัฐเข้าใช้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อสำรวจบรรยากาศหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ร่างพรบปรองดองโดนแขวนไว้ในวาระการประชุมหลังจากพรรคประชาธิปัตย์กระหน่ำค้าน ถึงขนาดเกิดจราจรย่อยๆกลางที่ประชุมสภา ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เดินหน้ามาไกล จนกำหนดวันลงมติวาระ 3 ได้แล้ว แต่แล้วก็เกิดกรณีศาลรัฐธรรมนูญเอื้อมมือข้ามอัยการสูงสุดมารับเรื่องจากผู้ร้องกลายเป็นคดีในศาลรัฐธรรมนูญ ข้อกล่าวหาร้ายแรงบทลงโทษรุนแรงระดับยุบพรรคตัดสิทธิกรรมการบริหาร เฉพาะ2กรณีดังกล่าวพรรคประชาธิปัตย์ประกาศเคลื่อนไหวนอกสภาเดินสายตั้งเวทีชุมนุมทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เป็นการเช็คเรตติ้งของพรรคและปฏิกิริยาของประชาชนต่อพรรครัฐบาลไปพร้อมๆกัน ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็เกทับด้วยการตั้งเวทีทับเวทีเดิมของพรรคฝ่ายค้านโชว์ฐานพลังกันแบบจุดต่อจุด และส่งสัญญาณไปยังกลุ่มอำนาจฝ่ายตรงข้ามไปพร้อมๆกัน และสดๆร้อนๆได้แก่กรณีนาซาขอเข้าใช้สนามบินอู่ตะเภา การโดดเข้าขวางการใช้สนามบินอู่ตะเภาของพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้นำเรื่องเข้าขออนุมัติจากรัฐสภาตามมาตรา 190 แห่งรัฐธรรมนูญ ลงเอยด้วยการที่รัฐบาลถอยอีกส่งเรื่องเข้ารัฐสภา คณะกรรมการกฤษฎีกาทักท้วงไว้ว่าถ้าบาจีขออนุมัติรัฐสภาตามมาตรา 190 จะกลายเป็นแนวปฏิบัติใหม่ ก็เลยใช้วิธีนำเข้าปรึกษารัฐสภาตามมาตรา -19 แต่ก็ส่งผลคล้ายๆกันคือทำให้การอนุมัติเข้าใช้สนามบินล่าช้าจนเกินกรอบเวลาที่นาซาขอเข้าบินสำรวจในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สุดท้ายนาซาแถลงยกเลิกโครงการในปีนี้ทิ้งท้ายด้วยภาษาการทูตว่า ยังยืนยันในสัมพันธไมตรีอันดีแล้วค่อยไปเริ่มต้นกันใหม่ ในทางการเมืองเห็นอาการชี้แจงพลวันแล้วฝ่ายค้านรับไปเต็มๆโดยเสียงวิจารณ์ว่านำเอาเรื่องของการเมืองมาตัดสินโครงการวิจัย โดยไม่ยอมพิจารณาถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น จนฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่แน่ใจว่าถ้าขืนเดินหน้าต่อไปอีกจะกลายเป็นคดีนำไปสู่โทษทัณฑ์ทางการเมืองได้อีกหรือไม่ สุดท้ายก็ล่มไปด้วยกันหมด คำกล่าวที่เกลียวกราวของนายสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ บอกถึงสภาพการไม่น่าไว้วางใจที่รัฐบาลเผชิญอยู่ นายสุชาติระบุถึงมรสุมที่รุมล้อมรัฐบาลและจะต้องคิดถึงการดำเนินการทั้งระบบเพื่อให้รัฐบาลอยู่ต่อไปได้ สัญญาณที่นายสุชาติหยิบยกมาพูดถึงได้แก่กรณีของนายจตุพรพรหมพันธ์ รวมถึงการเสนอถอนประกันนายจตุพรการแก้ไขรัฐธรรมนูญปัญหาสีที่รุนแรงขึ้น ทั้งหมดนี้อาจส่งผลให้รัฐบาลอยู่พ้นสิ้นปีนี้ได้ลำบาก แล้วอะไรคือการดำเนินการทั้งระบบที่จะทำให้รัฐบาลอยู่ต่อไปได้ สภาพขณะนี้จึงคล้ายกับเป็นการประกาศสงครามยืนยันว่าไม่เอาพรรคเพื่อไทยแม้จะเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งก็ตาม หนึ่งในปัจจัยที่นำมาสู่การประกาศสงครามได้แก่การเดินเครื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.มายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ อันเป็นการทุบกล่องดวงใจกลุ่มอำนาจเดิมกันอย่างไม่เกรงใจ ต้องยอมรับว่าร่มเงาของรัฐธรรมนูญ 2550 นั้นกว้างใหญ่ไพศาลมีเครือข่ายที่ได้อานิสงส์จำนวนมาก หากมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยสภาร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้ามาจากการเลือกตั้งอย่างตรงไปตรงมา ก็เท่ากับโค่นที่มาแห่งร่มเงานี้ทิ้ง หลายกลุ่มอำนาจอาจถึงแก่การจบข่าว สำหรับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือเป็นไฟบังคับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกเช่นกัน เพราะคำแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาเมื่อเดือนสิงหาคม 2553 กำหนดไว้ชัดว่า จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีสสร.ที่เป็นอิสระมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ หากแถลงไว้แล้วไม่ทำก็จะเกิดผลทางกฎหมายตามมาอีก ชะตากรรมเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่อาจจะมีการตัดสินคดีในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ จะช่วยตัดสินจังหวะก้าวทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยต่อไป ฝ่ายหนึ่งจะปรับโครงสร้างการเมืองให้เข้าระบบสากล ซึ่งอาจจะหมายถึงการดำเนินการทั้งระบบอย่างที่นายสุชาติกล่าวไว้ ขณะที่อีกฝ่ายยึดในประชาธิปไตยแบบไทยๆครึ่งใบบ้างค่อนใบบ้าง ให้กลุ่มอำนาจแฝงได้แชร์บทบาทกำหนดทิศทางบ้านเมืองโดยไม่ต้องเหนื่อยไปลงเลือกตั้ง เป็นการเผชิญหน้าของผลประโยชน์ที่แตกต่าง ก็ไม่แปลกที่ฝ่ายผู้ดูแลความปลอดภัยอย่างตำรวจซึ่งสรุปสถานการณ์ในการประชุมสัมมนาบทเรียนปฏิบัติการควบคุมฝูงชนปี 2551 ถึง 2553 และแนวโน้มการชุมนุมในปี 2555 ไว้ว่า การชุมนุมทางการเมืองในปี 2555 หากจะมีขึ้น จะเร็วแรงแข็งกร้าวกว่าอดีตที่ผ่านมา ต่อให้ทุ่มตำรวจเป็นแสนทหาร3ทัพก็แก้ไม่ได้ ถ้าการเมืองไม่ win-win solution นั่นคือความเห็นเชิงพยากรณ์จากฝ่ายตำรวจ ซึ่งสอดรับกับทิศทางของปัญหาการเมืองในขณะนี้